ก็เป็นอีกหนึ่งหุ้นที่เราชื่นชอบในปีนี้นะครับ After You นะครับก็คาดการณ์นะครับงบไตรมาส1นะคาดว่าจะออกมาที่ 76 ล้านบาทนะครับก็จะย่อตัว 11% จากไตรมาสที่ 4 ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องปกติเนาะเพราะว่าไตรมาส 4 เป็นฤดูทำมาหากินของพวกร้านอาหารอยู่แล้วไตรมาส 4 งบจะดีทุกที่เลยนะครับส่วนไตรมาส 1 จะเป็นช่วงเหงาๆนิดนึงนะเพื่อนๆจะสังเกตว่า Same Store Sales Growth ของทุกๆร้านอาหารน่ะจะซบเซาหมดเลยนะเมื่อวานผมเห็นมีคน preview ตัว MK Suki ก็อาการ ไม่ต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นไตรมาส 1อ่ะเป็นไตรมาสที่ย่ออยู่แล้วแต่ว่าข้อดีของ After You คือไอ้กลยุทธ์ที่ไปบุกร้าน 7-Eleven นี่แหละมันเป็นตัวช่วยได้ค่อนข้างดีเลยนะครับปรากฏว่าพอ ร้านอาหาร slow ตามอุตสาหกรรมแต่ว่ายอดขายรวมอ่ะยังโตได้นะ โตประมาณ 4% เทียบกับไตรมาส 4 เพราะว่าตอนนี้ สินค้าเข้าไปขายใน 7-Eleven ครบทุก สาขาละ 13,000 กว่าสาขานะครับแล้วก็ตอนนี้เพิ่มเป็น 2 SKU ละมีขนมปังเนยสดแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นช็อกโกแลตอะไรสักอย่างหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้วันก่อนผมก็ไปเซเว่นหน้าบ้านก็ไปดูขนมปังเนยสดก็ขายดีนะหมดเกลี้ยงเลยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวช่วยทำให้รายได้ในไตรมาส 1 ของเขาอ่ะก็ยังสามารถขยายตัวได้ 4% เทียบกับไตรมาสก่อนหน้านะแม้ว่าที่ตัวของยอดขายที่หน้าร้านที่กินขนมกันอาจจะ slow นะครับแต่ว่ายอดขายในเซเว่นเข้ามาช่วยได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับส่วนในภาพ year on year นะก็ยังโตอยู่นะครับก็เป็นเรื่องของการขยายสาขาที่เพิ่มขึ้น8แห่งเนาะก็ทำให้ภาพ year on year ไม่ได้เสียหายอะไรแต่ว่ากำไรขั้นต้นอาจจะ drop ลงนิดนึงนะครับเพราะว่าสัดส่วนของการขายในเซเว่นเริ่มมีสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นนะครับพอในเซเว่นมันเพิ่มขึ้นจาก 17% ของยอดขายรวมเป็น 23% เนี่ย margin อาจจะ drop กว่าที่หน้าร้านนิดหน่อยนะครับก็เลยทำให้ตัวของอัตรากำไรขั้นต้นอาจจะลดลงนะครับ ประมาณสัก 1% เหลือ 63.5% ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับซึ่งผู้บริหารเองก็ยังคง วางทุกอย่างตามแผนเดิมนะครับก็คือเรื่องของการขยายแฟรนไชส์ไปต่างประเทศที่อินโดนีเซียแล้วก็ดูไบนะครับแล้วก็กำลังเตรียมที่จะเข็น SKU ที่ 3 ส่งเข้าไปใน 7-Eleven ด้วยนะครับก็คาดว่าภายในเดือนมิถุนายนนี้ก็จะมาอีกนะครับ1รายการละนะก็ถือว่าเป็นโมเมนตัมที่ดีเป็นกลยุทธ์ที่ถูกต้องนะถือว่าแจ๋วเลยนะครับไตรมาส 1เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นไปตามที่เราคาดนะมันก็จะคิดเป็นกำไรประมาณสัก 23.5% ของประมาณการในภาพรวมเพราะงั้นก็ถือว่าประมาณการของเรากำไรปีนี้ที่324ล้านบาท all time high ยังถือว่าเป็นประมาณการที่ใช้ได้นะถือว่าโอเคเลยนะครับปีนี้ก็จะมีการขยายสาขาอีก14แห่งเป็น98สาขานะครับเราก็ยังคงชอบอยู่เหมือนเดิมครับก็คงคำแนะนำซื้อนะฮะ ราคาเหมาะสมอยู่ที่13บาทราคาหุ้นเนี่ยลงมาต้อง 13% จากสิ้นไตรมาส 4 ปีที่แล้วนะแต่ว่าในภาพใหญ่กำไรเชื่อว่า all time high ในปีนี้ก็เป็นจังหวะสำหรับทยอยสะสมซื้อได้นะสำหรับ After You ครับผม